สวัสดีค่ะ Today I will take you to the hidden restaurant and cafe in Cappadocia, a place that's surrounded by incredible landscape of Cappadocia. So let's get started. Let's start with this one, Viewpoint Cafe and Restaurant. So the restaurant is located on the hill. From this restaurant, you can get an incredible view. It's so stunning.
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้านอาหารชื่อว่าเอ่อ Viewpoint Cafe and Restaurant นะคะ เป็นร้านอาหารที่จะมี rooftop แล้วก็จะอยู่ข้างบนบนหน่อยนะคะของของตัวพื้นที่ของ Cappadocia ก็เลยทำให้เราเห็นนะคะ พื้นที่ข้างหลัง ซึ่งเป็นวิวนะคะของ Cappadocia เอง เดี๋ยววันนี้เรามากินข้าวเย็นที่นี่กันนะคะ ถือว่าโอเค เพราะว่าตั้งอยู่บนเหมือนกับเนินเขา แล้วก็เราสามารถ enjoy นะคะบรรยากาศอาหารเย็นได้แบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนจะตกละ เดี๋ยวจะถ่ายอาหารให้ดูนะคะ ก็ฝนตกนะคะ ก็เลยต้องย้ายลงมาชั้นสองนะคะของร้านอาหาร ซึ่งชั้นสองก็คือสวยไม่แพ้กันนะคะ คือปกติแล้วนะคะ ที่ตุรกีเนี่ยที่สังเกตก็คือเวลาที่เราไปที่ร้านอาหารนะคะ เขาจะมีแบบว่าเป็น side dish ให้ก่อนก็คือเป็นพวกขนมปังนะคะ แล้วก็จะเป็นเอ่อชีสเหมือนที่แป้งโชว์รูปให้ดูนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเอ่อไปทุกร้านเลยแป้งไปมาสามร้านนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็คือเสิร์ฟขนมปังให้ก่อนเป็นแบบว่าออเดอร์ออเดอร์รออาหารหลักนะคะ ก็เดี๋ยวรอข้าวของเรามา วันนี้แป้งสั่งเป็น chicken เอ่อ Turkish Turkish เป็นเหมือนกับว่าไก่เอาไปย่างบนเตานะคะ เป็นอาหารขึ้นชื่อของทางเมืองแขกเขาเหมือนกันนะคะ ซึ่งหากินได้ในหลาย ๆ ประเทศนะคะ แต่ว่าร้านคือแบบว่าร้านน่ารักมาก ร้านสวยมาก แล้วก็บรรยากาศสวยมากนะคะ แต่แป้งจะพลิกกล้องนะคะ ให้ดูอีกด้านหนึ่งว่าบรรยากาศเป็นยังไง อีกอย่างนะคะที่แป้งอยากจะแนะนำก็คือเป็น red wine ของเขาค่ะ เพราะว่าเขาเคลมว่าที่นี่นะคะองุ่นที่เขาเอามาทำ red wine เนี่ยมีคุณภาพสูงนะคะ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยแป้งนะคะเป็นคนที่ไม่กิน red wine เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแรงนะคะสำหรับแป้งปกติแล้วถ้ากินไวน์เนี่ยแป้งจะกินไวน์ขาวนะคะ แต่ว่าสัมผัสแรกนะคะที่กินไวน์ที่นี่ก็คือมันหวานนะคะ แล้วก็มันไม่ได้แรงขนาดนั้นสำหรับคนที่กินอะไรแรงๆไม่ได้เนี่ยแป้งก็แนะนำว่าลองชิม red wine ของที่นี่ดูนะคะ เพราะว่ารสชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ แล้วก็ไม่ได้แรง แล้วก็ราคาก็ไม่แรงเลยนะคะ อร่อยนุ่มค่ะ แล้วก็หวานมาถึงที่นี่แล้วก็อย่าลืมนะคะ เป็น red wine ของ Cappadocia นะคะ กินของคาวแล้วจะหาของหวานได้ยังไงใช่ไหมคะ วันนี้แป้งพามาลองชิมเป็นของหวานนะคะ เป็นร้าน coffee ของหวานที่เป็นของ Turkish โดยเฉพาะนะคะ เป็นแบบว่า local local นะคะ ก็คือถามเขาว่าอันนี้คืออะไร เราไม่มีไอเดียเลยว่าอันนี้คืออะไร คือเดินเข้ามาแล้วก็ชี้ถามเขาเลยว่า do you have any recommendation นะคะเขาก็เลยแนะนำให้เอาสองอันนี้นะคะมาลองชิมดู เดี๋ยวแป้งจะลองชิมแล้วก็จะลองรีวิวรสชาติให้ดูนะคะ แล้วก็จะขึ้นชื่อให้ดูว่าแต่ละอันเนี่ยมันคือยังไงนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่าไม่โฟกัสไม่เป็นไร จะมีความหวานมาก แล้วก็ juicy นะคะ หวานแบบมากแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีความ juicy แล้วก็จะมีความพิทาชิโอ เพราะว่าข้างในอ่ะ มันจะเป็นไส้พิทาชิโอนะคะ เดี๋ยวลองอีกอันหนึ่งคือแป้งรู้สึกว่า รสชาติไม่ต่างกันเลย คือมันหวานแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความจุยซี่นะคะ แต่รสชาติไม่ต่างกันแต่ว่าไอ้กลมๆอ่ะ มันจะกลิ่นมันจะแรงกว่าหน่อย อาจจะเป็นกลิ่นแบบว่าไส้ของเขาอะไรเงี้ยค่ะ มันจะแรงกว่าหน่อย แต่ว่าไอ้ที่เป็นแบนอ่ะ มันจะกลิ่นอ่อนกว่าหน่อย ไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่ามันหวานมาก คือแป้งอ่ะกินไม่หมดแน่นอนสองอันเนี้ยเพราะว่ามันหวานเกินนะคะ ทุกคนเราทนความหวานไม่ไหวนะคะ ก็เลยสั่งแบบว่า black tea นะคะ มากินด้วยเพราะว่ามันหวานเจี๊ยบแบบหวานสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็เลยเอาอะไรขมๆนะคะ มากินตัดกันพอกินด้วยกันมันก็รู้สึกเออโอเค ลดความหวานลงได้ แล้วก็รู้สึกอร่อยขึ้นนะคะ เพราะว่ามันหวานเจี๊ยบมากจริงๆนะคะ ร้อนร้อน
So let's go to the last hidden cafe and restaurant, which is My Mother Cafe and Restaurant. This one is also located on the hill and it is in the middle of the cave. They offer a menu of drink and food. Enjoy your dining experience with the best panoramic view you can find at this restaurant. I just ordered a drink and spend my time for the reading here. It's very worth it. And thank you for watching my video.